ไม่เรา
เรา
พี่ขอบไปไหนอะ
ไม่แต่แต่เขาตีกันเรื่องเรื่องเรื่องเดียวกับเราเลยนะฮะ
ใช่
เหมือนกันเลย
มึงเป็นที่อะไรมึงเป็นที่อะไร
ไม่แต่เขาโพสเขาโพส
มันมันมันผมดูหนัง
มึงอยากเดินแรงเหรอมึงอยากเดินแรงเหรอฮะ
ผมดูหนัง
สักพักเขาได้ยินกูกูซวยอีก
เธอ
ครับ
เธอ
มาเจอ
ไม่ต้องไปบอกเขาเขาหาเองไปขึ้นขึ้นรถแล้วเอาออกมาเลย
ว่าม่วงลอยไม่น่าถึงเราแล้วล่ะครับ
ขึ้นไปขึ้นรถขึ้นรถไปไปไปกลับกลับ
ไปไหนไปไหนดี บางนาเหรอ
บางนาไหมฮะ
พี่ขอบไม่รับสายวะพี่ขอบไม่
เฮ้ย
ทำอะไรต่อคะ
อยากเดินแรงเหรอ ฮะ
ฮะ ฮะ
อยากเดินแรงเหรอฮะ
เดินแรงคืออะไร
คืออยากเดินแรงว่างั้นที่ที่ที่ทำตรงเนี้ยฮะ คือแล้วมึงไง คือ ที่โพสต์ไปคืออะไรฮะ
ก็ดิฉัน
โพสต์ละสามล้านได้ไหม
มันเป็นอารมณ์ชั่ววูบ เฉยๆค่ะ
อยากเดินแรงอยากเดินแรง ซ้อมพี่ซ้อมพี่ซ้อม โอเค
มาว่าก็ซ้อมให้เนาะ
เมื่อกี้บอสก็จะซ้อมเหมือนกันเนี่ย
หนูนี่เคยแบ่งหนูขอ
ทางไงบาสอยู่ไหนอะ
บ้านอยู่บางนา
อ่ะเนี่ยกำลังไปบางนากัน
ถ้าไม่มี ไปบางนากัน
ใช่ ทำไมบาสจะเอาอะไรอ่ะ เฮ้ยมึงอยากเดินแรงเหรอโหทำพวกนี้แม่งเท่ว่ะ ไปคิดกันมาจากไหนนะเดี๋ยวไว้พี่คิดบ้างเฮ้ยทำไมแล้วมึงมึงมึงจะยังไง เออ เป็นประชาชนแล้วมึงจะเอาเหรอฮะประชาชนแล้วมึงจะใส่เลยเพราะงั้นเพราะงั้น ประชาชนคือมึงใส่เลย ประชาชนไม่ใช่คนไงฮะ เอ้ยเอ้ยเจ็ดเคซ้อมว่ะ พี่ไก่พูดที่แดนเราเลยว่าฮะ เฮ้ยอยากเดินแรงเหรอไงไง ต้องซ้อม เมื่อกี้เขาเล่นได้ดีมากนะ ผมว่าฝั่งนู้นเขาเล่นเล่นกันแบบโอ้โหสุดยอดมาก ก็ว่าอยู่ แม่แล้วผมโชคดีแบบไปเจอพอดีเลยแล้วถามพี่ทัศน์มาทำอะไรเนี่ย ก็มาเนี่ยแหละฮะ โอ้ยสนุกสนุกดีอ่ะ อืมกูซ่อมอีกรอบ
ทำไมพี่ตันมาคนเดียวอ่ะ
เฮ้ยมึงอยากเดินแรงเหรอ
พี่กระซิบอยู่นะ
อยากเดินแรงเหรอ
อยากเดิน
ไหนไหนจำคำอะไรมาได้บ้างจำคำอะไรมาได้บ้าง
พี่แล้วหนูตอมอกระชากกระเป๋าหนึ่งหนูไปแค่นั้นโอ้ รถกำลังฟันมันๆเลยอ่ะ
เอา เมื่อกี้
เขาก็จบด้วยการแทง
ศึกษา
พี่มะ
ช่วงที่ไปแทงอ่ะพี่ไปฉี่กลับมาอ้าว แป๊บเดียวเท่านั้นไม่ถึงสามสิบวิ
เข้ามาก็เห็นเขาเป็นนอนแล้วอ่ะ
พี่จำได้หรือเปล่าที่เราเคยซ้อมกันจำได้หรือเปล่าก่อนขึ้นแก๊ง
อ๋อ สะพานลอย
นั่นแหละนั่นแหละที่บัก
ตึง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 เออใช่มันต้องอย่างนั้นคือทรงเมื่อกี้คือ มันต้องห้ามหลุดหลุดหลุดเลยไงพี่พี่หลุดบ่อย เฮ้ย
อย่าให้ต้องเป็นบ้านะบ้า
เฮ้ยทำไมมึงไม่ฟัง มึงฟังกูดิเวลากูพูดอ่ะนี่นี่นี่
ไม่ได้เสียงพี่ไม่ได้มันต้องเต็ม
เดือเบา
มัน
เวลากูพูดมึงก็ฟังดิ
พยายามไปดิ
มึงอยากเดินแรงเหรอเฮ้ยเฮ้ยมึงอย่าเดินแรงมึงเดินแรงเหรอ กูพูดมึงก็ฟังดิวะเฮ้ย
เอออันนี้ได้พี่อันนี้ได้
แล้วมึงเป็นเหี้ยอะไร
เออแล้วมึงเหี้ยอะไร สามล้านมาโพส
แม่คณิ้งมา
สามล้าน
ขายยาจุดห้าตามหน้าด้วยครับสอง
เฮ้ย ป้าไปต่อแม่คณิ้งกัน
เรากูพูดอ่ะ
เอ้ยพี่น่าหนูถามหน่อยว่า เราเราถอมเหล็กเราได้กี่ไอ้กล่องนั้นเท่าไหร่ มันมันมันคุ้มไหม
เออเดี๋ยวพี่ต้องไปดูที่ตู้ให้เพราะว่าพี่รีบมาบางนายังไม่ได้ไปรวม
เฮ้ย เดินแรงเหรอ
สองร้อยไหมถึงไหม
ไม้เอกมึงเดินแรงเหรอ
เดินแรงเหรอ
ฮะมึงเดินแรงเหรอ
สามล้าน สามล้าน
แล้ววิ่งไปวันทำไมเวลาพี่กูพูด
มึงฟัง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  เวลากูพูดอ่ะ
อยู่มึงได้ยินเหรอ
เออ
ก็ไม่อยากไปตรงนั้นนะแต่ว่าเห็นแบบข้าพเจ้าอาจจะแบบนี่นะแบบ โพสต์ไปด้วยความ
เถียงเหรอเถียงเหรอ
เฮ้ยนี่มึงเล่นลิ้นกับพี่กูเหรอ
ฮะ
เปล่าครับ เปล่า
เฮ้ยมึงเล่นลิ้นเหรอ
เล่นลิ้นวะเล่นลิ้นไหวเนี่ย
มึงเดินแรงเหรอฮะ มึงเดินแรงเหรอ
เดินแรง
ซ้อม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 
เสร็จน้องขอโทษไหมครับที่เดินแรง
ซ้อมซ้อมซ้อม
จิบน้ำไม่สบาย
เอาใหม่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 
มังกรฟ้า
ใคร
จบสภาเลยไม่ตี
ใครดีเอาไปไหนกันหมดแล้ววะ
ยังไงอะ
ไปกันไหนไปไหนกันน่ะ
ก็คือไม่ตีมังกรฟ้าไปหาสภาเลยครับ
คือใส่สูตรแล้วไปหาสภาบอกขอจบ
จบเลย
มังกรฟ้าตีอะใครอะ
ทองสุก
ทองสุก
อ๋อเหรอ
ใช่ดูทรงแล้วม่วงหลอยก็น่าจะไปสภาเลย
อืมก็คือไม่อยากจะอันนี้เยอะ
แต่พี่เห็นที่เขาโพสในติดเทรนเอาเรื่องอยู่นะ
แม่งเดือดจ้า บอกเลยว่าม่วงหลอยมันกวนตีน
เฮ้ยจะรถอย่างงี้ครับคุณโจเซฟฮะ
เดินแรงเหรอฮะ
อะไรนะ
เดินแรง
แต่เรื่องมังกรฟ้า
เดินแรง
เฮ้ยเดินแรงเหรอ
อะไรเดินอะไรเดินแรง
ขอไปเคลียร์หัวก่อนวะ
อะไรเดินแรง
คือต้องเคลียร์หงเคลียร์หัวอะไรปะ
อะไรนะ
ต้องเคลียร์หัวอะไรไหม
ลิ้นนะเล่นลิ้นนะ
อะไรนะไม่ได้ยิน
ต้องนอนโรงพยาบาลต้องเคลียร์หัว
ค่ะ
ไม่ไม่
บะ
ค่ะ
มันก็ไปสิ
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่เนาะ
แฟนได้หนึ่งวันเธอว่าจ้างอ่ะ
บะ
no no no
เคลียร์หัวเร็ว
เอามาเคลียร์หัว
ไม่ไปเขาไม่อยากไป
พี่บาโทรถามไหมคะว่าเขาไปไหนไปชกปูนหรือเปล่าสิ
บังคับกูอีกแล้ว
เดี๋ยวไปหาเรื่องบาร์เทนเดอร์ก่อน
พี่ไป
แม่งเดินแรง
บาร์บาร์เทนเดอร์นี่ถ้าจะงงเลยอะ
เฮ้ยมึงชงแรงเหรอ อ่ะมึงเช็คแรงเหรอฮะ ไม่แล้วเขาไปไหนกันนะเมื่อกี้เห็นสลีปมีเรื่อง
เดี๋ยวมาดูแป๊บนึง
คือบาร์ก็พี่ก็แบบลองดูว่าแบบวิธีจะแบบว่าเฮ้ยมึง เอ้ยชงแรงเหรอ มึงเดินแรง
ชงแรงอันนี้ได้อันนี้
มันไม่ไม่แต่ว่ามัน สำเนียงพี่มันไม่ได้อ่ะ
ได้บาว่าได้นะพี่
แต่พี่ต้องห้ามพูดเสียงดัง ดีนะพี่ไปก่อนแล้วพี่เจอทองสุขเขาว่า
เฮ้ยพี่ตันขับแรงเหรอ
เออ พี่ขอลอย
ขับแรงเหรอ เออ
เฮ้ยมึงขับแรงเหรอ ว้าบอกหนูไม่ได้จะต้องเคลียร์อะไรเรื่องนั้น
พี่เนี้ยอยู่ไหนน่ะ มาตู้ไปทำอะไรตู้อ่ะ
ฮะ
เอาของ
เฮ้ยมีเรื่องแล้วเหรอ
โอเคเอาของนี่คือเอาไม่ได้เอาของจะไปมีเรื่องใช่ไหม ทำไมพี่จะไปมีเรื่องกับใคร
เฮ้ย
อ๋อ airdrop ค่ะพี่ตัน
อ้าว
อ๋ออ๋อโอเคโอเค ค่ะค่ะ
เอาถ้า airdrop ไม่ต้องแล้ว
ไม่ที่ที่ตันบอกว่านึกว่ามีเรื่องนะ
เออถามว่าเดินเบาเปล่าเราอ่ะ
พี่ตันถามว่าเดินเบาหรือเปล่าเราน่ะ แรงมาก โอเคค่ะแค่นี้นะคะ
โอ้ลืมไป airdrop ที่ว่านึกว่ามันหมดแล้วไงวันเนี้ย